สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับและวันนี้นะครับเป็นงาน เกษตรแฟร์นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับ ขออนุญาตถ่าย YouTube ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
อันนี้ขายอะไรบ้างครับเนี่ย
จะมีทุเรียนหมอนทองครับผมจันทร์ครับแล้วก็เป็นฝรั่งกิมจูครับผม
โอ้เยอะแยะครับสินค้าทางการเกษตรครับท่านผู้ชม
10 บาท2ต้นร้อยนะครับทุเรียนครับต้นเล็ก
อันนี้มีต้น อะไรบ้างครับมะขาม
ตัวนี้จะเป็นมะขามเพชรบูรณ์ครับตัวนี้เป็นมะขามเพชรบูรณ์ครับเหลือน้อยแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาเพิ่มครับผม
ขนุน อ๋อ
ครับผมแล้วก็จะเป็น
ขนุน
มะม่วงขนุนครับผมจำปาดะครับผม อันนี้จะเป็นครับผมจำปาดะครับผมตัวนี้ครับขายไม่แพงครับ60
จำปาดะ อ๋อ
บาท2ต้นร้อยครับ
อันนี้คือต้น60 บาทใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ 60 บาท2ต้นร้อยครับผม
2 ต้นร้อยนะครับ
ครับผมนี่ฝรั่งกิมจูครับผม
กิมจูนี่ครับ
ครับจะเป็นต้นใหญ่ตัวนี้6 เดือนจะได้กินผลนะครับตัวนี้ ครับจะราคาอยู่ที่ต้นละ100 บาทเพราะเป็นต้นใหญ่ครับผม
100 บาท
ครับต้นใหญ่100 บาท
ฝรั่งกิมจูนะครับซื้อแล้วไปปลูกได้เลย
ครับฝรั่งกิมจูครับ6 เดือนได้กินผลครับผมตัวนี้
นี่ ก็คือหลังจากที่ลงหลุมไปประมาณ6 เดือน
ใช่ครับครับประมาณ6 เดือนครับผมว่าเริ่มออกแล้ว นี่เป็นไซส์ใหญ่ครับผม
อ๋อนี่เหรออ๋อนี่มีลูกนะครับมีดอกใช่ไหมติดดอกติดลูกเนี่ยฮะ
ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับผม ครับตัวนี้จะเป็นหมอนทองของจันทบุรีครับ60 บาทครับ2ต้นร้อยเหลือน้อย
ฟรี
ครับผม
ขายดีมากเลยครับ
ครับ2ต้นร้อยครับใครจะเอาไปปลูกได้เลย ครับผมข้างในก็เป็นผักสวนครัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาเพิ่มนะครับวันนี้หมดแล้วครับวันนี้จะเหลือแค่นี้
ครับ โอ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเพิ่มหรือจะเป็นพวกบอนสีก็มี
้ นี่ใครเล่นบอลสีก็มีบอลสี
บอนสีครับบอนสีจะมีชายชนก็มี
ครับ
นี่ครับชายชนกัดสีสวยๆแล้วก็มีสายบอลนะฮะมาดูได้ตอนนี้สายบอล
นี่ครับ
ครับผมร้านเจ๊เจี๊ยบครับสายบอลครับผมตัวนี้
อ๋อ
ครับ
มีหลากหลายครับนี่
ครับมีหลากหลายครับมาเที่ยวได้ครับมาเที่ยวได้
ใครสนใจเริ่มราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นแบบนี้
ราคาผมขายไม่แพงนะครับอันนี้ผมผ่าเองผมจะขายอยู่ที่ประมาณ ต้นละ100ยกเว้นชายชนชายชนจะขายอยู่150แต่ถ้ากัดสีเต็มที่แล้วราคาเดี๋ยวคุยกันได้ครับครับ
100กับ 150 บาท อ๋อมีลดราคาได้เนาะ
ครับลดราคาได้ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ ลดราคาได้ครับผม
นู่นครับมาดูนี่ต้นใหญ่ๆนะฮะ
ครับผม อันนี้เป็นลูกไม้ก้านดำบอนสีจะเป็นพวกไม้มงคล
อ๋อ โอ้เยอะแยะเลยครับ
ครับครับผม
นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในงานนะครับท่านผู้ชมงานเกษตรแฟร์ร้อยเอ็ดครับ
ครับผมครับ ครับหรือจะเป็นชอบต้นใหญ่ๆด้านนู้นครับสวยงามก็ด้านนี้ได้ครับผมฝั่งนี้
มาดูฝั่งนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ
ฝั่งนี้ก็ไม้เล็กชอบไม้เล็กของเจ๊ครับมีครับไม้เล็ก
ไม้มงคลไม้ประดับเนาะ
นะครับเจ๊2คนกับเฮีย
อ๋อ
<laughs> ครับ ครับผมหรือ
มีพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้เยอะ
พันมีหลายชนิด ครับต้องคุยกับเขาตรงนู้นครับตรงนี้
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวพาไปชมขอบคุณมากๆนะครับครับ
ครับครับผมครับครับ
นะครับ นี่ครับลูกค้ากำลังเข้าร้านเลยนะครับ
กระบองเพชรมีหลายสายพันธุ์ครับแคคตัส
มีพันธุ์อะไรบ้างครับตอนนี้
แล้วก็มีพวกเป็น พวกไม้โมบาย
ครับ
สับปะรดทาเลนเซีย
อืม
แล้วก็มีเดฟฝั่งนี้
โอ้
เดฟ
นี่นะครับฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไม้ประดับ ไม้ประดับ
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่อะครับพี่
80 บาท
80 บาทใช่ไหมเริ่มต้นเนาะ
ครับ 80 บาทอัญมณีแดง
อ๋อ
อัญมณีเงิน
อันนี้เศรษฐีใหม่
เอ๊ะนี่ตัวนี้เปลี่ยนไปทรัพย์รุ่งเรืองทรัพย์รุ่งเรือง
หรืออะไรครับอ๋อ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมป้ายมันสลับกันนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทรัพย์รุ่งเรืองนะฮะ
อ่า สวย
เอาไปประดับหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชม
สวย
สวยมากๆเลยครับนี่
แคคตัสก็มีหลายสายพันธุ์
ชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับ
หรือว่าโหน่งพันไม้
นี่ครับโหน่งพันไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นละ50 บาท ขายเป็นกระถางเล็กๆใช่ไหมครับแบบนี้เหรอ
แบบนี้แล้วก็มี35
อืม
มี35 3,100ตัวนี้ขายไม่แพง
โอ้ยนี่อันนี้สวยมากเลยอันนี้เขาชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้300 ยอด
300 ยอดอ๋อ เออนี่สวยมากเลยนะ
ถ้าเป็นพวกมีดอกก็เป็นพวก ตัวนี้จะเป็น LB แล้วก็มียิมโน
ครับ อืม โอ้ดูเราเพลินเนาะ
ใช่
เขาน่ารักนะครับ สวยจริงฮะ
ลายมะไม้ใหม่ ตัวนี้จะเป็นไม้ใหม่
อ๋อ อันนี้แหละครับพี่กระบองเพชรหรืออะไรครับเนี่ยเขาชื่ออะไร
ตัวนี้เป็นกระบองเพชรเขาเรียกกีบมะเฟือง
กีบมะเฟืองอ๋อ
ใช่ครับ เป็นไม้กราฟไม้กราฟนี่เหลืออันเดียว
อืม อันนี้เหมือนแก้วมังกร
ไม่ครับตัวนี้
ลักษณะต้นแต่ว่า
คล้ายๆตัวนี้มันแก้วมังกรแต่เขาเรียกตอเขาเรียกตอสามเหลี่ยมมันจะมีสามเหลี่ยมจ้าแล้วก็ไว้กรา
ต่อสามเหลี่ยม ออกเป็น
ฟหัวสี
อันนี้ไม่ใช่ลูกเขาใช่ไหมครับแบบนี้ไม่ใช่ผลเขาไหม
ครับมาต่อเอา
ออกมาต่อเอาโอ
ใช่ฮะ
้
ต่อเอา
โอ้ลักษณะครับ ก็คือต้องการสีอะไรนี่เราก็มาต่อเอาได้
ไม้ด่าง นะครับมันจะมีแดงชมพูเหลือง
อืม
แล้วก็ส้ม
ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขายไม่แพง50 บาทไอ้ 150
50 บาท 150 บาท
150 บาท
อืม
แบบนี้ก็มี
ครับ
อันนี้ก็150เป็นไม้ด่างเขาเรียกไม้ด่างไม้ด่าง
นี่ครับ อ๋อ
ไม้ด่างอิชินอฟด่าง
หลากหลายครับท่านผู้ชม
ตัวไม้หายากก็มีนะตัวคริสตัวนี้
นี่อันนี้หายาก
ไม่ใช่ยิมโนคริส
อ๋อ
จ้าตัวนี้จะเป็นไม้หายาก
เอาไปประดับออฟฟิศเนาะ เล็กๆน้อยๆเปิดไฟเล็กๆนะสวยดีนะครับ และไอ้นี่นะครับเป็นปุยนุ่นเลยเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกสนหิมะ
สนหิมะ
ใช่
ลักษณะต้นเนี่ย
เป็นกระบองเพชรแหละแต่ชื่อเราสนหิมะ
เหมือนคล้ายๆขนแกะอะไรสักอย่างเนาะ
มันจะเป็นขนนิ่มๆเป็นขนนิ่มๆปุยมีเป็นหนามเล็กๆไม่ปักมือแต่เราลูบดูมันจะเห็นเป็นหนามเล็กๆ
แต่ไม่มีหนามใช่ไหมครับแบบนี้ อ๋อ อ๋อครับ
เป็นหนามเล็กๆแต่ไม่ปักมือ ไม่ปักมือ
อ๋อ
เดฟ3,100ครับ
นี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับของงานเกษตรแฟร์ ที่มีคนมาซื้อเยอะเลยนะครับ ราคา เผื่อใครผ่านไปผ่านมางานถึงวันที่18ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
18 ตุลานี้นะครับท่านผู้ชม2565นะครับ ก็ใครสนใจก็มาติดต่อที่นี่ได้นะครับสนใจที่มาซื้อขอบคุณมากๆนะครับพี่
ครับผม
นี่นะครับท่านผู้ชม ด้านในครับนู่นครับโหนี่ต้นทุเรียนนะครับมาเป็นเข่งๆ ต้นใหญ่ๆเลยครับนี่ นะครับ
ต้นผลใหม่อยู่
โอ้โหสูงมากเลยครับต้นนี้ ทุเรียนหมอนทอง นี่นะครับ ต้นสูงมากเลย ต้นราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย ต้นนี้ครับ
9,000 บาทค่ะ
9,000 บาท
และรับประกันให้
อันนี้ 9,000 บาทใช่ไหมพี่
ค่ะ
เป็นพันหมอนทอง
หมอนทองค่ะ
มาจากที่ไหนครับพี่
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษ
จ้า
อันนี้เบอร์โทรพี่ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
พี่นุชใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับนี่พี่นุชนะครับโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่ตามเบอร์นี้นะครับ 9,000 บาท อายุเขากี่ปีครับพี่
4 ปีกว่าแล้วค่ะ
4 ปีแล้วอันนี้พร้อมลงหลุมแน่นอน
ค่ะ พร้อมลงหลุมแล้วก็ติดลูกแล้วค่ะ
โอ้นี่ครับ น่าจะประมาณ2 เมตรกว่า เกือบ3 เมตรเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นู่นครับอยู่ข้างบนนู่น ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่มีคนมาซื้อไหมครับพี่แบบนี้
มีค่ะ
มีเหมือนกัน
เห็นต้นใหญ่ไหมคะน่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นที่เกษตรสุรินทร์จะขายดีมาก
นี่ครับ
ถ้าใครที่ติดตามที่งานเกษตรสุรินทร์นะคะจะมีอาจารย์ประกรณ์ค่ะประกรณ์บัวแย้มนะคะ
อ๋อ
ถ้าใครมีเพจของอาจารย์ประกรณ์บัวแย้มที่ไปสัมภาษณ์นะคะที่เกษตรสุรินทร์นะคะถ้าใครติดตามมาก็จะเห็นนะคะเพ
ครับ อื ม
จของอาจารย์ประกรณ์ใช่ถ้าเห็นทุเรียนต้นใหญ่เนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่ออยู่ในนั้นด้วย
ก็คือไม่เกินประมาณ 10,000 บาทเนาะ 9,000 บาทก็คือซื้อไปปลูกได้เลย
ใช่ก็ ใช่ค่ะก็มีเสริมรากด้วย
มีพันธุ์อย่างอื่นไหมครับพี่
มีหมอนทองแล้วก็มูซังคิง
มูซันคิง
ค่ะนี่ค่ะมูซังคิง
อันนี้ลักษณะของมูซันคิงเขา
จ้าอันนี้ก็คือว่าที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่เป็นพันธุ์มาจากมาเลเซีย
มาเลเซีย
ใช่ค่ะก็คือว่ามันปลูกในไทยก็คือว่ามันดูแลดีดูแลง่าย ดูแลง่ายกว่าหมอนทอง แล้วก็ทนอากาศกว่าหมอนทองค่ะ
นี่ลักษณะของมูซันคิงนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ
นี่ที่เขาขายอยู่กิโลละ900 บาท เป็นลูกมันนะคะ
เป็นลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผลเขาเนี่ยนะ
ใช่กิโลละ 900
กิโลละ900 บาท
ใช่
โอ้เยอะแยะนะครับ
ลูกหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน2,000นะ
โอ
ประมาณนั้น้ ค่ะ
เพราะลูกเขาก็ประมาณ2โล
จ้ะ
2 โลนิดๆประมาณนี้
จ้ะ เพราะลูกเขาก็ไม่ใหญ่มาก
เห็นปลูกกันเยอะนะครับในจังหวัดแถวแถวกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเริ่มปลูกกันเยอะ
ใช่ใช่แถวใช่ค่ะแล้วก็บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็เริ่มปลูกกันเยอะ
บุรีรัมย์ก็ลงกันเยอะนะคะช่วงนี้คือกำลังฮิตกันเลย
โอ้
ค่ะในแถบภาคอีสาน
ครับ
ค่ะกำลังตามมาติด
นะ ครับมีเยอะแยะครับกระท่อมก็มีนะครับท่านผู้ชมข้างใน
ๆค่ะกระท่อมมีค่ะ
มีกระท่อมอันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ก้านยาวค่ะ
ก้านยาว ลักษณะแบบนี้กระท่อมก้านยาว โอ้นี่ครับท่านผู้ชม กระท่อมก้านยาว นี่ครับ อันนี้อายุเขาประมาณกี่เดือนนะครับพี่
อันนี้เหรอคะ
ต้นสูงขนาดนี้
จะประมาณ6 เดือนได้
6 เดือน 6 เดือนนะครับ ประมาณสักเมตรเศษๆได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ราคาเท่าไหร่พี่
3 ต้นร้อย
3 ต้น 100นี่ครับ ซื้อไปกินได้เลยนะ
<laughs> ได้เลยค่ะลงดินได้ด้วย
<laughs> เด็ดกินได้เลยนะครับเนี่ย
ได้บางคนก็เล็มเลยอะ <chuckles> พอเล็มนะ
มีคนมาขอเนี่ยมีคนมาขอไหมฮะมีนะ
มีค่ะมีค่ะ <chuckles> ง่วงนอนไม่ไหวเขาก็มาขอ
นี่ครับ ดูบรรยากาศในร้านด้วยนะครับนี่ คนเริ่มเยอะแล้วนะครับเยอะมากครับนู่น
เริ่มครึกครื้นแล้ว
โอเคขอบคุณมากๆนะครับกับโซนต้นไม้งามเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่นุชเป็นอย่างสูงนะครับโอเคครับ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ ไปดูในงานฝั่งนี้กันบ้างครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะฮะเพราะว่ามันมีเพลงเขาเปิดอยู่ตลอดงานนะครับ ไม้ประดับนี่เยอะแยะเลยครับ ลักษณะงานเกษตรแฟร์นะครับ คนก็เยอะนะครับพอสมควรเลย แล้วพี่ <laughs> นี่มาดูไก่มาดูไก่ นี่ครับ มาดูไก่ลักษณะไก่ พืชผักสวนครัวนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่มาดูไก่ครับ มีพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
White Dot แล้วก็ซัสเซ็ก อันนั้น White Dot
ไวดอนอ๋อ
ก็ซัสเซ็ก
อู้ บาม่านี่ครับท่านผู้ชม ไก่ครับไก่ไข่ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ไก่สวยงามใช่ไหม
ไก่ไข่
ไก่
สวยงามค่ะ
สวยงามทั้งสองอย่างเลย
แต่เป็นไก่ไข่ใช่ เป็นไก่ไข่สวยงามสายต่างประเท้ศอะค่ะ
โอ ยตัวนี้ใหญ่มากเลยฮะ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็นี่นะครับติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ น้องพื้อฟาร์มไข่ไก่
ค่ะกับไก่ไข่บ้านแม่
นะครับนี่เจอกับเจ้าของฟาร์มได้เลยนะครับ นี่ครับพี่สวัสดีครับผม วันนี้มางานเกษตรแฟร์นะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะเข้าไปที่ฟาร์มนะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับ มีแหนแดงเลยนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ให้ไก่กินนี่ นี่ครับ เยอะมากครับเยอะมาก นะครับว่างๆนะครับพาท่านผู้ชมมาชมงานเกษตรแฟร์ร้อยเอ็ดนี่ครับมีปลากัด นี่ ขายยังไงครับพี่เนี่ยปลากัดเนี่ย ขายเป็นตัว ตัวละ10 บาทใช่ไหมครับ ตัวละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือมาตักเอาเองเลยตักแบบนี้เลย อ๋อนี่ครับ มีกี่สายพันธุ์ครับพี่ตอนนี้ เยอะมากเลยครับนี่ ดูฝั่งนี้ครับ เป็นปลาสวยงามอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของงาน เกษตรแฟร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคนเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ ครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ นี่ครับ ให้ติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรด้วยนะครับวันนี้พามาชมเนาะนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ